สวัสดีครับผมนะครับจากเพจ Number Nine Option นะครับผมก็พบกับผมทุกวันพุธนะครับ พุธนี้นะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสองศูนย์สองสองนะครับรูปแบบที่ใช้ในการเทรดได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับก็ตลอดทั้งปียังไงครับมีรูปแบบไหนบ้างนะครับก็ติดตามดูในคลิปได้เลยนะครับเกริ่นก่อนนะครับอันดับแรกเนี่ยที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเป็นสิ้นปีละ อ่ะก็จะเทศกาลปีใหม่กันแล้วนะครับผมก็เดินทางปลอดภัยกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมอยากทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้ดูคลิปนี้ปุ๊บแล้วก็ไปวางแผนในการเทรดนะครับในปีสองพันยี่สิบสองนะครับตั้งแต่มกราถึงธันวาเลยนะครับก็ขอให้ให้ทุกคนเนี่ยอ่าเทรดได้ตามเป้าหมายนะครับผมโอเคก็ในคลิปนี้ก็จะมีแจก เอ็ม เอ็ม ด้วยนะครับ เอ็ม เอ็ม ก็คือ Money Management นะครับผมเคยแจกไปละแต่ผมกำกับไว้ว่าปีนี้เป็นปีสองพันยี่สิบสองนะครับก็สามารถ เอาไปปรับเปลี่ยนวันที่แล้วก็ใส่จำนวนเงินอะไรได้เลยนะครับโอเคก็อยู่ข้างด้านในนะครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับ ครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะสมัครบัญชีใหม่นะครับหรือมีบัญชีเดิมอยู่แล้วเนี่ยอยากเปลี่ยนเป็นบัญชีบาทบัญชีดอลลาร์นะครับก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็จะมีลิงก์ว่าสนใจเริ่มต้นเทรด ไอคิวออปชั่น นะครับกดตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ กดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ ซึ่งหน้านี้มันก็จะให้ใส่อีเมลกับรหัสผ่านนะครับหรือจะลงทะเบียนด้วย Google หรือจะเป็น Facebook ก็ได้นะครับผมพอกดเข้าไปแล้วเนี่ยลงสมัครแล้วเนี่ยมันก็จะให้ลองเทรดได้เลยนะครับเงินทดลอง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับผมแล้วก็ถ้าจะเติมเงินเนี่ยก็สามารถเลือกเงินบาท เงินดอลลาร์ได้เลยนะครับตอนที่เติมเงินเท่านั้นนะครับผมโอเคก็ ถ้าสมัครแล้วก็มาลุยกันเลยครับ มาครับเริ่มครับรูปแบบที่ใช้ในการเทรดเอาไปใช้ได้ทันทีนะครับมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันเลยเนาะ อันดับแรกนะครับหนึ่งเนี่ยรูปแบบของขาขึ้นนะครับผมจะ สอนหรือแบ่งปันเนี่ยอยู่ประมาณสองประมาณสามรูปแบบนะครับ อ่ะหนึ่งเนี่ยก็คือรูปแบบของขาขึ้น ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ยินในรูปแบบของอย่างนี้ก็คือ price action ถูกไหมครับแต่สำหรับผมเนี่ย ผมมองว่าไม่มองเป็น price action ดีกว่ามันจะดูเป็นการจำนะครับเราเอาเอาความเข้าใจดีกว่าเนาะ รูปแบบของขาขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นกลืนกินนะครับอ่า นี่คือ price action เนาะแต่ถ้ามองอีกแง่นึงเนี่ยจะสังเกตว่าลักษณะพวกนี้ กลืนกินอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงไหนนะครับสังเกตว่ามันจะอยู่ตรงแนวรับเนาะแล้วก็อยู่ตรงที่เส้นกำลังจะขึ้นนะครับเส้น เอส เอ ห้า เนาะอันนี้คือสำหรับคนที่รู้แล้วนะครับสำหรับที่คนยังไม่รู้เนี่ยก็สามารถย้อนคลิปไปดูได้เนาะเส้น เอส เอ ห้า คืออะไรเนาะ โอเค ต่อไปรูปนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าไส้ด้านล่างเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เยอะเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะวาดให้ดูเนาะ ตอนแรกเนี่ยกราฟมันพุ่งลงมาถูกไหมครับ พอพุ่งลงมาแล้วเนี่ยมันเจอแรงซื้อดันขึ้นไปนะครับอ่าจนกราฟเนี่ยไปปิดด้านบนอ่าแท่งต่อไปก็ลงมาอีกนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วก็เป็นเนื้อขึ้นไปอย่างนี้เลยสังเกตว่า ไส้เนี่ยอยู่ด้านล่างแปลว่าอะไรนะครับแปลว่ามันเคยลงมาแล้วก็เคยกลับขึ้นไปแสดงว่ามีแรงซื้อเข้ามาณบริเวณตรงนี้ครับ อ่า ทุกอย่างครับเห็นไหมครับเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับเคยลงมาแล้วก็กลับขึ้นไปนะครับ แต่อีกกรณีหนึ่งนะครับ อย่างนี้นะครับพุ่งขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ ดิ่งลงมานะครับ แบบนี้ก็คือแรงขายเข้ามาแทนที่ตรงนี้นะครับถ้าถามว่าเฮ้ย แบบนี้เราก็ต้องกดลงดิอ่าถูกครับแต่ในกรณีนี้นะครับเราต้องดูลักษณะของเทรนนะครับผมว่าตรงนี้เป็นเทรนขึ้นหรือเปล่า อ่าเป็นเทรนขึ้นอ่าเส้น เอส เอ็ม ห้า เนี่ยหักขึ้นหรือเปล่าถ้าหักขึ้นตามในรูปเนี้ยเราสามารถกดคอบริเวณแท่งนี้ได้เลยนะครับหรือกดขึ้นนั่นเองเนาะ เพราะว่านะครับจากประสบการณ์ที่ผมเทรดมาแล้วก็รูปแบบที่ผมจำในกลุ่มหรือในกลุ่มที่ผมสอนเนี่ย ก็รูปแบบเนี้ยส่วนมากจะเข้ากันตรงนี้เลยนะครับ นี่เข้าตรงนี้เลยนะครับ เข้าปุ๊บ <coughs> ก็แท่งนี้ก็จะขึ้นไปแทนที่ไส้นะครับเนื่องจากว่า ไส้ตัวนี้มันลงมาเนี่ยแล้วเส้นยังขึ้นต่อแปลว่ามันเหมือนการพักตัวครับพักตัวเพื่อย่อแล้วก็กระโดดขึ้นไปใหม่ประมาณนี้นะครับผมอ่ะรูปนี้ดีกว่า รูปนี้นะครับสังเกตว่าเฮ้ยไส้ก็เป็นอย่างนี้นี่มันก็ลงมาทำไมเราไม่กดพูดตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับเราต้องรอก่อนเนาะรอให้กราฟตรงเนี้ย มันทะลุหรือลงมาเป็นสีแดงนะครับถ้าตัวนี้เป็นสีแดง เราก็สามารถกดพูดลงมาได้นะครับแต่ตัวนี้มันทะลุขึ้นไปนะครับ ทะลุขึ้นไปปุ๊บไม่พอนะครับทำให้เส้น เอส บี ห้า เนี่ยโค้งขึ้น อ่าโค้งขึ้นปุ๊บเราก็ รอย่อนะครับแล้วก็กดขึ้นได้เลยนะครับสังเกตว่าตรงนี้นะครับ จะเหมือนกันเลย นี่ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ต้องดูเทรนแล้วก็ดูเส้นด้วยนะครับโอเค ไปข้อต่อไปนะครับ <coughs> มาครับ ข้อต่อไปนะครับ รูปแบบของขาลงนะครับอ่ะเมื่อกี้รูปแบบของขาขึ้นละแล้วก็รูปแบบของขาลงซึ่งรูปแบบของขาลงเนี่ยก็เยอะมาก ก็คือกลับกันนะครับเมื่อกี้กลืนกินขาขึ้นก็เป็นกลืนกินขาลงค้อนขึ้นค้อนลงค้อนแดงค้อนหงายอะไรก็ว่ากันไปครับแต่เราจะ ไม่สอนอย่างนั้นนะครับมันจะเป็นการจำเราจะเอาความเข้าใจเป็นหลักเนาะโอเค มาตามเข้าใจยังไงนะครับสังเกตดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมเทรดไว้แล้วก็ผมแคปหน้าจอไว้แล้วก็สักแป๊บเนี่ยกราฟมันพุ่งลงมาไกลเนี่ยแล้วก็ผมก็แคปต่อเนาะโอเคผมเลยมองว่าเฮ้ย แปลว่าเราวิเคราะห์ถูกนะครับ ยังไงนะครับอ่ามาดูด้วยกันเลย ตรงนี้นะครับตรงนี้คือเส้น แนวรับแนวต้าน ซึ่งตรงนี้เป็นแนว ต้านนะครับ แล้วตรงนี้นะครับ ทะลุลงมานะครับ แล้วก็เรากดพุทลงมาเลยนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่แค่นั้นนะครับ มีหลายๆอย่างนะครับ สังเกตว่า กราฟจริงๆแล้วเนี่ยเห็นเส้นไหมครับ เส้นมันลงมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็กราฟข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดิ่งลงมา หรือเรียกอย่างว่าโมเมนตัม โมเมนตัมเนี่ยผมเคยสอนไปคลิปมันก่อนแล้วก็คือแรงดึงดูดของกราฟเนาะ ก็คือถ้ากราฟมีค่อนข้างที่จะลงมายาวเนี่ย กราฟก็จะทะลุนะครับ อย่างเช่นยังไงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย อ่า มันลงมาค่อนข้างเยอะละ แท่งเขียวมีจำนวนน้อย น้อยกว่าแท่งแดงถูกไหมครับ เมื่อแท่งแดงมากกว่า เมื่อมันมีแนวใดแนวหนึ่งเนี่ย เราคาดว่าเลยว่า โอเค กราฟมันน่าจะทะลุลงมาละ แต่เราก็ต้องดูการสัมผัสด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยสัมผัสอยู่หลายครั้งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่สัมผัสครั้งแรก อ่า ก่อนนะ สักครู่นะครับ นี่สัมผัสครั้งแรกไม่ทะลุ อ่า กลับขึ้นไปใหม่ ลงมาอีก ครั้งสองก็ไม่ทะลุ กลับขึ้นไปใหม่ โอเค แล้วก็ลงมาอีกนะครับ นี่รอบที่สามนะครับ อ่า สังเกตว่า แนวตรงนี้นะครับ เราก็มองว่าเป็นแนวที่แข็งแรงได้นะครับ อ่า แล้วตรงยังไงอีกนะครับ ต่อไปคือ เมื่อกี้เรามีอะไรบ้าง เอ็ม เอ็ม ที ก็คือ โมเมนตัม แล้วก็แนว แล้วก็อีกอย่างก็คือที่เราเป็น keyword ของเราเลยก็คือ แรงของแท่งเทียนครับ อ่า แรงของแท่งเทียนคือยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตไหมครับ มันเคยขึ้นไป ถูกไหมครับ แล้วมันก็ผลักลงมานะครับ ณ ตรงนี้เนี่ย เรา เรา เรามองว่า เอ้ย เฮ้ย มันมีแรงขายเข้ามานะ ตรงนี้ละ แล้วเราหันไปดูเส้นอีกรอบครับ เฮ้ย เส้นก็ลงนี่ อ่า เส้นลงปุ๊บ เราไม่รอช้าครับ เรารอดูอีกแท่งหนึ่ง อ่า เพราะว่าตรงนี้มันใกล้แนวครับ เมื่อใกล้แนว เมื่อใกล้ ใกล้แนวเท่าไหร่นะครับ เราก็ต้องระมัดระวังมากเท่านั้นเนาะ โอเค ตรงเลขสามเนี่ย เราก็รอนะครับ รอมันลงมาปุ๊บ เออ มันก็ขึ้นไป มันก็ลงมาอีก ต่อสู้กันนะครับ ราคาจนปิดเป็นโดจิ ตามรูปนี้นะครับ พอเป็น เป็นโดจิแล้วเนี่ย ผม รอจังหวะตรงนี้นะครับ ที่ทะลุลงมาแล้ว ซูมไปที่ห้าวิ แล้วก็กดพุทลงมาเลยครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผม ทุกอย่างเราเข้าตามความเข้าใจนะครับ ไม่ได้เข้าตามรูปแบบนะครับ เพราะถ้ามองรูปแบบเนี่ย ถามว่าเข้าได้ไหม เข้าได้ครับ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเราจำรูปแบบไม่หมดล่ะ แล้วเราลืมอะครับ ถูกไหม แต่ถ้าเราจำ รูปแบบของกราฟ ลักษณะของกราฟ ความเข้าใจของกราฟเนี่ย เราก็ เราก็น่าจะได้เปรียบ กว่านิดนึงนะครับผม โอเค อ่า อันนี้คือรูปซูมครับ อันนี้คือรูปย่อนะครับ โอเค ไปต่อเลยครับ อันที่สามนะครับ คือรูปแบบของเส้น อ่า รูปแบบของเส้นคืออะไรนะครับ นี่ผมให้ดูตรงนี้ นี่เส้น เอส เอ็ม เอ ห้า นั่นเองนะครับ ก็คือเส้นนี้ตั้งค่ายังไงนะครับ ก็คือเข้าไปที่ ตัวชี้วัด ยอดนิยมนะครับ แล้วก็เส้นค่าเฉลี่ย ชนิดเส้นคือ เอส เอ็ม เอ แล้วก็ค่าห้าครับผม แล้วก็กดยืนยันได้เลย โอเค ตามนี้นะครับ แล้วก็ ถามว่าเส้นเนี่ย เกี่ยวข้องยังไงนะครับ อย่างที่ผมบอกไป ลักษณะหนึ่งกับลักษณะสองเนี่ย ผมก็มองเส้นเป็นหลักใช่ไหม แล้วก็ใช้ความเข้าใจของกราฟด้วย อ่า เส้นนี้ก็สำคัญนะครับ อย่างเช่นตรงเนี้ย ตรงนี้สังเกตว่าจะเป็นกิจ แล้วก็เป็นแนวรับด้วย อ่า มีเส้นกิจเห็นไหมครับ ตรงนี้ ก็มีครับ เห็นไหม เป็นกิจแล้วก็แนวรับด้วย เอ้ย แนว แนวต้าน อ่า ดูเส้นยังไง เมื่อแนวรับ รอให้เส้นขึ้น แนวต้าน เส้นลง นี่เห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับ ถามว่ายากไหม อืม มันต้อง ฝึกครับ โอเค ก็ไปดูต่อข้อสี่กันเลย ตรงนี้ผมว่าน่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับ คือเส้นโค้ง ลงให้กดลง เส้นโค้งขึ้นให้กดขึ้น อ่า ตามนี้ แต่มันต้องสัมผัสกับ แรงของเทียน ไส้เทียน แนวนะครับ แล้วก็เส้นกิจ หลายๆอย่างนะครับผม ตามข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเลย โอเค ต่อไปเลยนะครับ อ่า ข้อสี่นะครับ เราก็จะมาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับ มาเลยเนาะ ผมขอแบ่งโซนไว้ ตรงนี้แล้วกันนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ สมมติว่าตรงนี้ยังไม่มีนะครับ อ่า ตรงนี้ยังไม่มีเนาะ ตรงนี้เป็นเทรนขึ้น ถูกไหมครับ อ่า เทรนขึ้น จะสังเกตว่า <coughs> กราฟเนี่ย มีลักษณะที่ ใกล้เส้นแล้วมันก็จะกลับขึ้นไป ถูกไหมครับ อ่า ตรงนี้ด้วย อ่า อันนี้คือเรามาวิเคราะห์กันแล้วนะครับ ข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสามนะครับ มารวมกันเป็นข้อสี่เลย <coughs> อ่า เมื่อเราถึงตรงนี้นะครับ เราสังเกตว่าถ้าตรงนี้รอเส้น เอส เอ็ม ห้า ขึ้น นะครับ พอขึ้นแล้วเนี่ย เราทำไงต่อ เรารอย่อแล้วก็กดขึ้นได้เลยครับ ถ้าบริเวณตรงนี้ แต่ผมแนะนำว่าจุดที่หนึ่ง กับจุดที่สาม เอ้ย กับจุดที่สอง อ่า สองจุดนี้นะครับ เป็นจุดที่เสี่ยง แต่ตรงนี้กับตรงนี้เล่นได้นะครับ จุดที่หนึ่งเนี่ย ในกรอบหนึ่งเนี่ย ก็คือว่าตรงนี้เป็นจุดที่ เป็นในส่วนของเส้นกิจ เห็นไหมครับนี่เส้นกิจนี้ตัวนี้ก็เป็นในส่วนของเส้นกิจนี้ นะครับถามว่าทำไมหนึ่งกับสองคนระวังเพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนของเส้นกิจแล้วทำไมตรงนี้ยังเป็นเทรนที่ไม่ชัดเจนครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเทรนที่ค่อนข้างลงมาใช่ไหมครับ พอตรงนี้ปุ๊บเทรนกำลังกลับตัวขึ้นไปนะครับเราตรงนี้ตรงที่หนึ่งเนี่ยเราต้อง รอวิเคราะห์ให้ดีครับเราจะเข้าตรงไหนเนี่ย ก็ต้องระวังนะครับโซนตรงนี้เนาะแต่แน่นอนว่ารอเส้นขึ้นแล้วก็รอกราฟที่ มันมีแรงนะครับอย่างตรงนี้นะครับผมมองว่าแท่งเขียวเนี่ยมันมีแรงที่ค่อนข้างที่ใหญ่มากเลยนะครับแล้วก็ มันค่อนข้างที่มีโอกาสไปต่อได้ แต่ถ้าแบบเขียวแบบไม่ค่อยมีแรงแบบอย่างนี้ครับ แบบอ่อนๆอย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าไงครับ ถูกไหมแต่ตรงเนี้ยเรามองว่าเฮ้ยมันพอที่จะมีแรงขึ้นแล้วก็เส้นที่ขึ้นที่ค่อนข้างจะสวยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับจุดนี้นะครับจุดนี้ก็เป็นเส้นที่เล่นได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันกลับตัวมาละ แล้วตรงนี้นะครับ <coughs> กราฟเนี่ยอย่างที่เราบอกมันพุ่งขึ้นไปใช่ไหมแล้วมันลงมาอย่างเงี้ย อ่ะเอ้ยเราก็ต้องกดพุทลงมาดิ แต่ ตามที่ผมบอกตั้งแต่ข้อแรกเลยก็คือว่า ถ้ายังเป็นเทรนขึ้นหรือเส้นยังขึ้นอยู่ เราสามารถกดขึ้นไปได้นะครับโดยที่เส้นต้องโค้งขึ้นแล้วก็ แรงเขียวต้องมีนะครับตรงนี้แรงเขียวมีเพียบเลยครับ อ่าตรงนี้พักตัวนิดหน่อยเองแล้วก็ตรงนี้เส้นก็ยังขึ้นอยู่นะครับผมมองว่า อ่าเราก็จะ กดขึ้นไปต่อได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของเส้นกิจเหมือนกันเนาะ ตรงนี้ก็ระวังนิดนึงแต่ตรงนี้จะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าหนึ่งกับสองเพราะว่าตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะอยู่กลางเทรนละ อ่า พอตรงนี้ปุ๊บนะครับ นี่ทะลุนี่ขึ้นมาแล้ว เราก็เล่นตามภาษาตามเทคนิคของเราครับ พอจุดสองตรงนี้สำคัญตรงที่ว่า กราฟเนี่ยค่อนข้างที่จะมีแท่งแดงใหญ่ สังเกตดูไหมครับ มันจะมีแท่งแดงใหญ่ปุ๊บแล้วเราต้องรอจังหวะที่ กราฟเนี่ยแท่งขึ้นไปเนี่ยประมาณเส้นกิจ อ่าพอถึงเส้นกิจแล้วเนี่ย อืม เฮ้ยเส้นกิจนี้มัน คือสังเกตว่า ตรงนี้แท่งแดงเนี่ยมันไม่ค่อยใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้แท่งแดงค่อนข้างใหญ่มากเหมือนมันมีแรงที่ขายมากระทำละ อ่าพอมีแรงขายมาทำปุ๊บแท่งถัดไปเนี่ยตรงเนี้ย ไส้แม่งก็เริ่มยาวแล้วครับตัวนี้ไส้ก็เริ่มยาวละยังไม่ทะลุกิจด้วยนะครับผม เราเลยมองว่าจุดสองเนี่ยคืออันตรายละ เรารอจังหวะที่มันกลับตัวลงมาแบบนี้ดีกว่านะครับแล้วก็เป็นเส้นโค้งลงมาอย่างนี้เนาะ โอเคตรงนี้ก็เราวิเคราะห์ไปส่วนหนึ่งละ ต่อไปนะครับเราวิเคราะห์ส่วนตรงนี้บ้างนะครับ อ่า ตรงนี้ ตรงนี้มองได้สองแบบนะครับ เป็นมองเป็นรูปแบบ sideway ขาขึ้น หรือจะมองเป็นนี่ก็ได้ อาจจะลายตานิดนึง อ่ะ เห็นไหมครับ มามองได้สองแบบ แต่ผมจะขอมองแบบนี้ดีกว่า อ่า ผมว่าน่าจะมองชัดอยู่นะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นแนวย่อยของมันเนาะ โอเค ตรงนี้นะครับ เรามองว่า เอ้ย ปิดก่อน นี่นะครับ ตั้งแต่หลังนี้มา จุดที่ต้องสำคัญ เอ้ย ขออภัยครับ จุดที่ต้องระวังนะครับ เดี๋ยวผมต้องมาร์กก่อน นี่ อ่า จุดที่ต้องระวังนะครับ ก็มี ถ้าเป็น sideway เนี่ย ต้องระวังทุกจุดเลยครับ ต้องระวังทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนที่เป็นเทรนนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าลำพังเนี่ย ตรงหนึ่งเนี่ย มันสามารถทะลุลงมาได้ทุกเมื่อครับ สองก็ทุกเมื่อนะครับ สามก็ทะลุได้ตลอดนะครับผม อ่า จากเที่ยวเท่า เท่าที่ผมมองนะครับ ถ้าหนึ่งทะลุลงมาแล้วเนี่ย ผมว่ายังไงก็เปลี่ยนเทรนแต่ถ้าหนึ่งไม่ทะลุแล้วตรงนี้ทะลุ ผมมองว่ายังไงก็ขึ้น เห็นไหมเห็นไหมครับว่า ถ้าเราแคปกราฟตรงนี้มาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามันจะเป็น sideway แล้วก็ค่อยลงใช่ไหม แต่ถ้าจังหวะตรงนั้นจริงๆอ่ะ อย่างถ้าผมอยู่อยู่ตรงสี่อย่างเงี้ย แล้วคือมัน มัน มัน มันไม่ปิดได้อย่างนี้นะ แล้วมันยังขึ้นไปต่ออีกหน่อยนะ ผมกดขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าผมมองว่า เฮ้ย เฮ้ย พักตัวนิดเดียว แล้วก็ไปต่อ แต่จริงๆแล้วมันเป็น sideway ถูกไหมครับ เราเลยต้องระวังทุกจุดนะครับผม โอเค ระวังทุกจุด หนึ่งเนี่ย ถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย ให้เราดูดูยังไงนะครับ สังเกตดูไส้เทียนครับ นี่ไส้เทียนตรงนี้นะครับ มันมีการเด้งกลับขึ้นไปนะครับ หรืออีกอย่างว่า rejection เนาะ reject ขึ้นไปนะครับ โอเค เมื่อ reject ขึ้นไปแล้วเนี่ย รอตรงนี้นะครับ แท่งถัดไป อ่า ถ้าเป็นแท่งเขียวปุ๊บ เรามองได้เลยว่า โอเค ตรงนี้เป็นแนวละ นี่ แนวนี้กับแนวนี้ เฮ้ย มีความสัมพันธ์กันนะ โอเค เป็นกลืนกินด้วยนะครับ รออีกแท่งนะครับ ถ้าตามรูปแบบจริงๆเนี่ยกลืนกินกดขึ้นเลย ถ้าถามความเป็นจริงเนี่ย ผมเป็นผมผมก็ไม่กล้ากดครับ กลืนกิน ผมรอแท่งนี้ก่อน แล้วก็ถ้าตรงนี้เส้นยังขึ้นอยู่ เรารอกราฟย่อแล้วก็เข้าตรงนี้ได้เลยเนาะ ก็สามารถจุดเข้าเยอะไหม เยอะมากครับสำหรับเทคนิคของผมนะ โอเค แต่ถ้าสำหรับเทคนิคของโค้ชคอปเตอร์หรือ ที เอส อาร์ เนี่ย จะน้อยกว่าผม แต่จะมีความแม่นยำกว่านะครับ โอเค อ่า ตามนี้ อันดับสองนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ไส้เห็นไหมครับ มีเหมือนกัน สี่ก็มีไส้ ห้าเนี่ยไม่มีไส้นะครับ ห้านี่ระวังที่สุดเลยก็คือว่า กลัวมันทะลุมากนะครับ อ่า แต่เราก็จำเป็นต้องรอนะครับ เพราะว่าตรงนี้ ตอนแรกอ่ะเราตีเส้นนี้ใช่ไหม แล้วกราฟมันทะลุขึ้นมาถูกไหมครับ แต่เราจะมองเส้นนี้ไม่ได้ เราก็ต้องมองบริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมีบริเวณนี้อีกนะครับ ทั้งสามโซนเนี้ยก็คือมันเหมือนเป็นโซนของแรงขายครับ เมื่อมันขึ้นมาตรงนี้แล้วมันก็จะมีคนช้อนที่จะคอยทุบลงตลอดนะครับ โอเค หกนี้ก็เหมือนเบรกหลอกเลยครับผม สังเกตดูนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ก็ถามว่าดูยังไงนะครับ แนะนำว่าให้รอทะลุไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าเนาะ ไม่ใช่ว่า เอ่อ เราจะเข้าตอนนี้มันทะลุเลยนะครับ ถามว่าเข้าได้ไหม ผมตอบไม่ได้ว่าเข้าได้ไหม แต่สำหรับ สำหรับผมเนี่ย ผมรอดีกว่าเนาะ แต่ถ้าเทคนิคคนอื่นนะผมไม่แน่ ไม่แน่ใจนะว่าจะเข้าได้เลยไหม โอเค อ่า เราก็รอตามสเต็ปอะครับ ลงไป อ่า ตัวนี้ทะลุมาปุ๊บ ทะลุลงมายาวปุ๊บใช่ไหมครับ แล้วมันกลับขึ้นมา มาโดนกิจ เห็นไหมครับว่ากิจสำคัญนะครับ นี่นี่ นี่ก็แนวกิจ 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 เห็นไหมครับ นี่ก็แนวกิจเห็นไหมครับ ตัวนี้เกิดการเป็น pullback ด้วยนะครับ อ่า อย่างนี้ โอเค ตรงที่เราวิเคราะห์เนี่ย มีอะไรบ้าง ก็คือมีกิจ มีรูปแบบของการกลับตัว มีรูปแบบของที่เราต้องระวัง แล้วก็ดูไส้เทียนดูอะไรต่างๆ คือผมว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปที่สรุปทุกๆอย่างตั้งแต่ต้นปีถึงปลายปี แล้วก็ไปใช้ปีหน้าได้เลยนะครับ โอเค ผมก็น่า ผม ผมว่าน่าจะครบละ อ่า ไปดูข้อห้า โอเค สุดท้ายนะครับ ถ้าใครอยากได้ เอ็ม เอ็ม เนี่ย พิมพ์ว่า เอ็ม เอ็ม สองศูนย์สองสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้เนาะ โอเค ก็ถ้าใครยังไม่มีก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เอ็ม เอ็ม ก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนวันที่นะครับ เป็น หนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองสอง นะครับ แล้วก็กดลากลงมาเลยครับ อ่า ลากลงมาปุ๊บ เราก็ใส่ดุล ใส่เป้าหมายต่อวันนะครับ แล้วก็ใส่ อ่า เอส แอล นะครับ เอส แอล อยู่ตรงนี้นะครับ เอส แอล เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปนะครับ เป้าหมายกำไรนะครับ อยู่ตรงนี้เนาะ ถ้าเราใส่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบ เหรียญ โอเค นี่ก็จำนวนไม้ ชนะแพ้เสมอนะครับ ก็ใครอยากได้ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย ไม่ได้เทรดให้ดูนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวมาก แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตาม Number Nine Option เนี่ย ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งขอบคุณจริงๆก็คือสำหรับการกด Subscribe นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดเนี่ยรีบกดเลยนะครับ ปุ่มแดงๆด้านล่างเนี่ย แล้วก็กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ